กูอุตส่าห์คิดเฟี้ยวๆได้
เฮ้ยอีกนิดนึง
คนให้กูด้วยละกัน หมดแก้วใช่ป่ะ
นี่ นี่คือการลงโทษของคิง
กึบเดียวหมดด้วย
โอ้กึบเดียวไม่หมดหรอกอะไรก็ไม่รู้
แล้วไปกับไมโล
ฟองก้อนเลยอ่ะ
คือเหี้ยอะไรอ่ะ
คนได้คนได้คน
ช้อนช้อนคนช้อนคน
คนคน
กูคิดเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันครึ่งแก้วเองอ่ะ มีฟองครึ่งแก้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรหาอุ้ยเจ็บ
อร่อย
อร่อย มึงจะกินไมโลแบบซ่าๆเว้ย
อร่อยด้วย
ไม่เมาด้วยไม่เมา
ไอเดียไอเดียเฮียนะ
ไอ้
โดนซะ
โดนเองไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียนี่ฉลาด
กระซิบกูอย่างเบาอะ ไม่รู้ใส่สไปซ์ เออโดนโดน
มันจริงมันจริงอะไรจริง
เฮ้ยไอเฮียเอกหมดหกหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยกูขอชิมหน่อย
เอาไปใส่ดิ นี่นี่นี่ใบ
เฮ้ยไม่ได้แย่ขนาดนั้นทีเดียวหมดได้
ก็ไม่แย่นะ